กิจกรรมของเราจะมีอยู่ 3 วันด้วยกันนะคะ ที่เป็นไฮไลท์จุดโคมประทีปล้านดวง มีวันมาฆบูชา วันคุ้มครองโลก 22 เมษายน และวันวิสาขบูชา ซึ่งเกียรติบัตรของแต่ละวันจะไม่เหมือนกัน สามารถสะสมเป็นผลงานใช้ยื่นชั่วโมง ขอทุนอะไรต่างๆ ได้โดยไม่ซ้ำกันค่ะ ในวันที่ 26 กุมภาพันธ์นะคะบูชา พาตัวเองมาก่อน ถ้าเรารู้สึกว่ามันดีเนาะ มันดีต่อใจ และอยากที่จะเปิดโอกาสให้คนอื่นได้มาร่วมกิจกรรมบ้าง ในวันที่ 22 เมษายนเราก็อัปเกรดตัวเอง อาสาพาคนอื่นมาร่วมกิจกรรมค่ะ ให้โอกาสเขาได้มารู้จักศาสตร์แห่งความสุข วิชาชีวิตที่ช่วยเขาได้ในชีวิตจริง ๆ ทั้งแก้เครียด แก้เบื่อ แก้เซ็ง แม้กระทั่งป่วยก็ยังมีผลงานวิจัย ทางวิทยาศาสตร์รองรับต่างๆ มากมายเลยนะคะว่า สมาธิเป็นศาสตร์ที่ช่วยเรื่องสุขภาพได้ ส่วนวันวิสาขบูชาคืองานที่ 3 ของเรานะคะ พาตัวเองมาเป็น staff เลย มาเป็น staff ในฝ่ายต่างๆ ร่วมกับเราเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายที่ 1 PR Marketing ค่ะ คุณจะทำการ์ดโปรโมทกิจกรรมของเราและแชร์ไปให้เพื่อนๆ ตามไลน์กลุ่มตาม Facebook กลุ่มต่างๆ ได้เลย คุณจะได้เกียรติบัตร staff นะคะ หรือ 2 คุณจะทำวิดีโอเชิญชวน ลง TikTok ลงโซเชียลมีเดียต่างๆ ที่คุณถนัด เอาเลย staff ด้าน PR Marketing ค่ะ หรือจะเป็น staff ที่แก้ปัญหาคนเข้าซูมไม่ได้ช่วยเราเป็น host เป็น co-host ก็ได้ ข้อที่ 3 ก็คือการเป็น staff รีวิว <laughs> รีวิวแล้วก็ preview กิจกรรมนะคะ จะเป็นบล็อกเกอร์ เป็นบล็อกส่วนตัว เป็นหน้า Facebook ของเรา แค่เราพิมพ์ความประทับใจ อธิบายว่ากิจกรรมมีอะไรบ้าง แล้วก็เชิญชวนประมาณรีวิว รีวิวไปด้วย เชิญชวนคนมาร่วมกิจกรรมใหม่ไปด้วย แล้วก็แนบภาพกิจกรรม แนบวิดีโอกิจกรรม อธิบายความประทับใจใส่ความประทับใจเข้าไป นี่เลย staff ไม่ว่าจะเป็น PR Marketing นะคะ ด้านเทคนิคเนาะ แล้วก็ด้านรีวิว รีวิวกิจกรรมนะคะ ไม่ได้ได้แค่เกียรติบัตร staff แต่ได้บุญค่ะ เพราะว่าเราได้แชร์สิ่งดีๆ ส่งต่อไปให้คนอื่นอย่างแท้จริง แล้วพบกันทั้ง 3 วันงานเลยค่ะ บ๊ายบาย